สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ 7 ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วเนาะกับคันนี้นะคะ Toyota Legender ค่ะ 2.8 ขับ 4 ปี 2021 ค่ะ มาในราคาพิเศษนะคะ เพียง 1,259,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ Black Top หลังคาดำนะคะ ตัวโฉม Legender นะคะ ตัวกระจังหน้าเขาเป็นสีดำเงานะคะ มี ตัดโลโก้โตโยต้าตรงกลางเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องมีให้ 360 องศานะคะ ตัวป้ายทะเบียนคืนเจ้าของเก่านะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Projector LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED นะคะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เขามีให้รอบคันเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2023 เลยนะคะ ดอกยางแน่นๆ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวยางเป็นยางมิชลินนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะ อัลลอยขอบ 20 นะคะ ตัวกระจกเขามีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องมองข้างให้ด้วยนะคะ ตัวที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ลูกค้า เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะ กระจกเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ ชุดลำโพงของเขานะคะจะเป็น JBL ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประตูหรือว่าภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวปุ่ม Push Start มีให้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะ ตัวนี้มีเพิ่มเสียงนะคะ ลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายนะคะ สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ในส่วนของใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนอกเลนนะคะ ตัว Cruise Control มีให้นะคะ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เร่งเกียร์ speed เกียร์ตัวนี้ก็มีให้ค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 52,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะสำหรับคันนี้ก็จะมีเกียร์ 4 ให้ด้วยนะคะ เป็นตัว 2.8 ขับ 4 นะคะ แล้วก็จะมีตัว ลงที่ลาดชันนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์เป็นออโต้นะคะ มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะคะ แล้วก็ตัว Auto Stop นะคะ รวมไปถึงตัวปุ่มการลื่นไถลการลื่นสะบัดนั่นเองนะคะ ออปชันนะคะด้านหน้านะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ตัวภายในเขาจะเป็น เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ตัดขาว two-tone แบบนี้เนาะ มีที่ชาร์จแบตให้นะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ ตัว รถนะคะก็เป็นรถบ้านนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ ตัวยางนะคะพร้อมใช้งานนะคะยางใหม่ปี 2023 นะคะ ตัวไฟเลี้ยวเขาเป็นแบบ light guiding นะคะ เรียงเส้นให้แบบสวยๆเลยนะคะ ตัวชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ตัวด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายสามารถเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ นี่ ภายในเขานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นรถ7ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ ตัวเพดานเกลี้ยงๆนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ ตัวแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ตัวเบาะเขาสามารถนะคะ พับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าพับลงมาใช้งานก็ได้นะคะ นี่นะคะ ตัวรถคือสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวภายในเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ สภาพเบาะยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว เบาะนะคะ ตัวคู่หน้านะคะ จะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ ที่หยกได้รีวิวไว้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะกับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ